คลิปนี้รีวิวและทดสอบ Power Bank ที่เขาบอกว่าสามารถเป็นขาตั้งโทรศัพท์ได้ในตัวเดียวกัน เวลาชาร์จเวลาใช้ก็ไถ TikTok ไปเลยแบบไม่ต้องมีหยุด ไม่ต้องมีหย่อน เอาล่ะ ตั้งใจฟังดีๆครับ นี่คือชื่อรุ่น Anker Zolo Magnetic Power Bank หมื่น มิลลิแอมป์ สามสิบ วัตต์ Built-in ยู เอส บี Type-C Cable รหัส เอ หนึ่งหกแปดห้า ขนาดว่าตั้งใจอ่านชื่อรุ่น หนึ่ง ลมหายใจเดียวเนี่ย ไม่พอนะเนี่ย อือหือชื่อยาวมากกว่าการเอาชื่อพ่อชื่อแม่ชื่อลูก ชื่อทั้งครอบครัวของคนไทยมาต่อรวมกันอีก ไม่รู้ชื่อจะยาวไปไหนใครมันจะไปจำได้ เอาล่ะ แอบแวะแซว ถ้าเกิดว่าเข้าไปดูกันที่รูปโปรโมทในร้านค้าของเขาอาจจะพบได้ว่า เฮ้ยมันมีสี่สีไม่ใช่หรอ แต่ว่าในประเทศไทยเลือกขายแค่ สาม สีเท่านั้นครับ นั่นคือขาวดำและก็สีฟ้า เอาล่ะใครที่เป็นสีชมพู lover เสียใจด้วยครับ แต่ถ้าเกิดอนาคตเขาจะมีสีพิเศษเพิ่มเข้ามาขายเนี่ย เดี๋ยวผมเขียนคอมเมนต์ไว้ให้อ่านแล้วกันสำหรับสินค้าตัวนี้มีคนให้ ห้า ดาวตั้ง หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าคน และลองไปอ่านความคิดเห็นกันดูว่าแต่ละคนเขารู้สึกเขาชอบยังไง เขามีอะไรจะบ่นบ่นหรือเปล่า ซึ่งร้านค้า Official Store นะ หากใครไปไม่ถูกไม่รู้ว่าต้องลิงก์ไหน ไม่รู้ว่าต้องกดค้นหาว่าอะไร ไม่ยากครับ iNewch ได้ทำการแปะตะกร้า YouTube ที่ซ้ายมุมด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้อย่างเรียบร้อยแล้ว ฝั่งนี้คือส่วนที่เขาใช้แปะแหมะกับด้านหลังของมือถือของเรานะครับ ฝั่งนี้เองเนี่ยจะมีโลโก้ Anker เขียนเอาไว้อยู่นะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยดีไซน์ดูครั้งแรกผมนึกว่าเป็นแฟลชไดรฟ์หรือไม่ก็เป็น air card อะนะ <laughs> เหมือนมันเสียบคาไว้อยู่ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยให้ใช้นิ้วของเราเนี่ยงัดในบริเวณด้านท้ายนะครับ ดีไซน์ตรงนี้จะมีการเล่นระดับต่างกันนิดหน่อย งัดขึ้นมาแล้วจะกลายเป็นขาตั้งครับ ซึ่งขาตั้งอันนี้สามารถปรับระดับได้ตามใจเลยว่าจะต้องเอาแหงนมากน้อยแค่ไหน ก้มกดมากแค่ไหน แล้ววิธีการปรับของเขาอ่ะผมชอบอย่างหนึ่งตรงที่มันไม่ได้เป็นแบบล็อกแก๊กแก๊กอ่ะ คือบางรุ่นเนี่ยทำขาตั้งออกมาแล้วมันจะแก๊กทีละแก๊กทีละแก๊กทีละแก๊ก กลายเป็นว่าเวลาเราได้องศาที่พอดิบพอดีมันไม่ลงล็อก แต่สำหรับรุ่นนี้อยากจะก้มจะเงยอ่ะพอเท่าไหนคือพอเท่านั้นเลยเพราะว่าขาของเขามีความแข็งแรงในการคงตัวขององศาเอาไว้ได้ และเรื่องที่โดดเด่นเป็นเรื่องถัดมานะครับ นั่นก็คือเรื่องของขนาดนี่แหละ เอาตามตรงแล้ว ผมแบฝ่ามือไว้แบบนี้ครับ แม่แม่ขอตังค์หน่อย อ่ะ เอา power bank ลองมาประทับวางไว้ครับ จะพบว่าขนาดของเขาเนี่ยหนึ่งฝ่ามือผู้ชายแบบไม่เต็มมือครับ อ่ะผมมีเป็น iPhone สิบสี่ Pro เมื่อเอา power bank มาวางข้างๆกัน มันคือเกินครึ่งหนึ่งของฝ่ามือมันนิดเดียวเท่านั้นเอง เจ้า หมื่น มิลลิแอมเนี่ย มันเพียงพอต่อการใช้งานแบบ one day trip อะคือแบตมันไม่ได้เหลือเยอะอะไรขนาดนั้น เพราะฉะนั้นไม่ใหญ่และน้ำหนักเพียงแค่ สองร้อย สี่สิบ กรัมเท่านั้น เวลาที่เราชาร์จมือถือเนี่ย แล้วปกติเราจะต้องเอา power bank ประกบไว้อยู่ที่ฝาด้านหลัง มันกลายเป็นว่ามือถือของเรานั้นจะบวมและหนามากๆ ถือก็ไม่ถนัด เวลาใช้งานนานๆ ก็ปวดเมื่อยข้อมือ เท่าที่ผมสังเกตมาเนี่ย คือทุกครั้งที่จะใช้งานชาร์จด้วย MagSafe เขาจะหันสายชาร์จลงด้านล่าง แล้วผมจะแปะให้ดูแบบนี้ นี่ฮะ มันล็อกไปด้วยตัวของเขาเองเลย ไม่ต้องกดปุ่มไม่ต้องทำอะไรเลยครับ แค่แปะเข้าไปมันดึงหาด้วยตัวเองเลย ซึ่งจริงๆแล้วเขามีหน่วยวัดค่าแรงดึงแม่เหล็กครับ แต่พูดไปหลายๆคนก็คงไม่ get เอาเป็นว่าแบบนี้แล้วกัน ผมจะลองครับ จับแค่ตัวมือถือนะ แล้วผมจะเขย่า ในชีวิตจริงอ่ะ การที่มือถือมันจะเขย่าขนาดนี้ได้เนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นประมาณว่ากำลังเกาะรถสองแถวอยู่แล้วมันตกหลุมใหญ่ๆอ่ะ ปึ้ง ปึ้ง <laughs> โอเค หลุมต้องเป็นอุกกาบาตแน่ๆ ในชีวิตจริงคงไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นแน่นอน เอาเป็นว่าเราถือใช้งานทั่วๆไป ไม่หลุดครับสะบัดข้อมืออาจจะมีแกว่งๆอยู่บ้าง เวลาเราถือจับตัวมือถือเนี่ย มันก็จะเป็นการคลุมทั้งตัว power bank แล้วก็หนีบมือถือไว้พอดิบพอดีเห็นไหม และอย่างเงี้ยมันจะลื่นหลุดจากมือได้ยังไงถูกต้องปะหรือถ้าให้ชัวร์ครับ สังเกตอะไรไหมฮะ นี่ฮะหางหนูฮะ แล้วก็นิ้วก้อย นิ้วนาง นิ้วกลางด้วยอะไม่พอไม่พอ <laughs> เอาสองนิ้วพอ เกี่ยวไว้แบบนี้ แล้วก็เป็นการล็อกตัวเครื่องและล็อกตัว power bank แล้วก็ใช้งานมือถือได้ปกติสุขแบบนี้ครับ และมันจะหล่นได้ยังไงถูกต้องปะพอเราได้อุปกรณ์ประมาณนี้เราก็เลยกลายเป็นว่าสามารถจะชาร์จไปด้วย เล่นไปด้วย ทำงานไปด้วย ทำคอนเทนต์ไปด้วยก็ได้ครับ สิ่งหนึ่งเลยว่าที่ผมสงสัยในกรณีนี้ผมใช้เป็น iPhone สิบสี่ Pro นะ ผมอยากรู้ว่าถ้าเราชาร์จอยู่อย่างเงี้ย แล้วเราเปิดกล้องมุมกว้างมันจะติด power bank ปะ ติดปะในกล้องเห็นปะไม่ติดนะ ถ้าเป็นงานวิดีโอล่ะกล้องมุมกว้าง ไม่ติดนะ แสดงว่าคนที่เป็น TikToker YouTuber Content Creator Mario Mauler โอ้โห Lucifer เอามาให้หมดเลย เออเออเมอเมอเนี่ย power bank ตัวนี้ถ่ายกล้องมุมกว้างไม่ติดขอบเครื่องครับ สังเกตว่าเวลาผมถือเป็นแนวนอนเนี่ย มันจะมีจุดสัมผัสระหว่างนิ้วมือของเราเนี่ยน้อยลงนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้โอบอุ้มตัวเครื่องแล้วเห็นปะเวลาที่เราถือเครื่องเพื่อดู YouTube แนวนอนกลายเป็นว่านิ้วส่วนใหญ่ของเราเนี่ยมันไปจับแค่ power bank อย่างเดียว แต่ถามว่ามันจะลื่นหลุดมือได้ง่ายไหมอ่าอันนี้ผมก็ไม่กล้าการันตีนะ เพราะว่าผมว่ามันสร้างมาสำหรับใช้แนวตั้งซะมากกว่า เราจะสังเกตว่าด้านบนเขาเขียนว่า for iPhone สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง Series จริงๆ แล้วเนี่ยคำถามแรกก็คือ อ้าวแล้ว iPhone สิบหก ล่ะ ผมว่านะไอตัวปริ้นที่เป็นหน้าปกเนี่ย น่าจะ สั่งผลิตมานานประมาณหนึ่งแล้ว จริง ๆ แล้วในร้านค้า Official Store เนี่ย ชื่อรุ่นเขามีการเพิ่มคำว่า iPhone สิบหก Series เข้าไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ใช้ iOS เนี่ยก็จะไว้วางใจเป็นพิเศษ เพราะว่าเขามีมาตรฐานที่รองรับเข้าหากัน จริง ๆ แล้วทุกรุ่นอื่น ๆ เนี่ยมันใช้งานร่วมกันได้หมด แต่จะแตกต่างกันที่เทคโนโลยีความเร็วที่ต่างกัน และเขาไม่อยากจะมานั่งระบุไงว่ารุ่นนั้นเร็วเท่านี้รุ่นนี้เร็วเท่านี้ เขาใช้ iPhone เป็นตัวอ้างอิงง่ายกว่า เรื่องของขาตั้งเนี่ยผมตกหล่นเรื่องหนึ่งไปนะ คือเมื่อกี้เรากางและใช้งานเป็นแนวตั้งซะอย่างเดียวถูกต้องปะแต่จริงๆแล้วเนี่ยองศาของเขาสามารถจะกางมาประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ แล้ววางลงกับพื้นโต๊ะ กลายเป็นขาตั้งแนวนอนได้เช่นเดียวกัน ซึ่งเมื่อกี้ที่ผมพูดเรื่องของการใช้มือถือแนวนอนเอาไว้ และไม่มั่นใจว่ามันจะดูดแน่นหรือเปล่าเนี่ย อันนั้นคือพูดถึงตอนที่ถือ แต่ถ้าพูดถึงตอนที่เราวางกับโต๊ะแล้วล่ะก็ผมวางให้ดูแบบนี้ครับ เห็นไหมฮะ มุมมองจากด้านบนเป็นอย่างนี้ และฟีเจอร์หนึ่งใน iPhone นะก็คือเวลาที่เราชาร์จแล้ววางตัวเครื่องเป็นแนวนอนเนี่ยเขาจะเปลี่ยนหน้าจอให้กลายเป็นนาฬิกาดิจิตอลหรือตั้งค่าเป็นรูปแบบอื่นๆก็ได้ครับ วิธีนี้ก็จะกลายเป็นนาฬิกาตั้งโต๊ะแบบที่เราไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเลย แค่ชาร์จมือถือเท่านั้นแหละ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะพลิกดูดีไซน์ด้านอื่นๆบ้างดีกว่านะครับ โดยเริ่มจากฝั่งขวามือของตัวเครื่องตรงนี้ดีกว่า นี่เลย เขาจะมีเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C ครับ และด้านล่างมีการระบุเอาไว้ว่าพอร์ตนี้เป็นทั้ง in และเป็นทั้ง out ครับ เวลาที่เราจะชาร์จ power bank เนี่ย เราเพียงแค่เอาสายที่เขาแถมมาให้ในกล่องครับ ความยาวประมาณสัก ยี่สิบห้า เซนเห็นจะได้ เป็นสายรูปแบบ ยู เอส บี Type C ไปยัง ยู เอส บี Type C เนี่ย มาเสียบเข้ากับ power bank แบบนี้ แล้วอีกปลายฝั่งหนึ่งเนี่ยก็ไปเสียบเข้ากับอะแดปเตอร์ที่เป็น Type C เหมือนเหมือนกัน แต่ถ้าหากว่าไม่สะดวกในการพกสาย ยู เอส บี Type C ไปยัง ยู เอส บี Type C ที่เป็นสายแถมไปไหนมาไหนด้วยเนี่ย วิธีในการชาร์จไฟเข้าไปที่ตัว power bank สามารถเอาสาย built-in ที่เป็น Type C ติดกับตัวเครื่องเนี่ย เสียบเข้าไปที่อะแดปเตอร์ Type C ตรงๆได้เลยนะครับ เป็นการชาร์จ power bank ได้เหมือนกัน วิธีนี้ก็สะดวกดีนะเนี่ย และอีกฝั่งด้านหนึ่งนะครับเราพลิกมาด้านนี้เองจะเป็นการเขียนระบุเอาไว้ครับว่าแต่ละพอร์ตนั้นปล่อยกระแสไฟกี่โวลต์กี่แอมป์อะไรประมาณนี้ เราพลิกมาดูกันที่ด้านบนของตัว power bank ครับ ฝั่งนี้เนี่ยรายละเอียดจะค่อนข้างเยอะเพราะเป็นทั้งปุ่มแล้วก็ไฟสถานะครับ การที่เราจะเปิด power bank ดูว่าตอนนี้เหลือไฟอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยเรากดปุ่มนี้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับ และไฟเนี่ยเขาจะไล่จาก หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วค่อยเด้งมาเป็นสถานะที่เหลืออยู่ อย่างตอนที่เราแกะกล่องมาครับ กล่องนี้เป็นกล่องใหม่เลยนะ ซีลไม่เคยถูกกรีด เมื่อเราเอาตัวเครื่องออกมากดดูสถานะพบว่าไฟที่ได้จากโรงงานให้มาเพียงแค่ดวงเดียวเท่านั้น จากทั้งหมดมีให้ สี่ ดวง แต่นั่นไม่ใช่เรื่องผิดครับ เป็นไปได้ว่าผลิตมาแล้วหลายเดือนสัก สี่ห้า เดือนแล้วประจุไฟมันลดลงไปเรื่อยๆ กว่าจะมาถึงมือผู้ซื้อแบตเตอรี่มันเลยหายไปสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเรื่องปกติครับ เล่าให้ฟังก่อนนะ แล้วก็สังเกตกันที่ไฟสถานะขวามือสุดตรงนี้นะครับ อธิบายกันง่ายๆครับว่านี่คือไฟสถานะตอนที่เราใช้ชาร์จแบบไร้สาย ซึ่งด้านล่างจะเขียนคำว่า on off เอาไว้ถูกต้องไหม เดี๋ยวผมจะลองชาร์จเข้ากับ iPhone ให้ดูแบบนี้ครับ แปะแหมะเข้าไป และไฟเขาจะติดอัตโนมัติครับ นี่เลย โดยที่สถานะการชาร์จไร้สายเนี่ยจะเป็นไฟสีฟ้าๆ ถ้าเกิดว่าเรากดปุ่มตรงนี้หนึ่งครั้งล่ะ ก็ไม่ได้เป็นการปิดไร้สายอยู่ดี ลองกดค้างได้ไหม ไม่ได้ ลองกด double click ได้ไหมชงชง เอ้า double click ได้แฮะ ถ้าเกิดว่ากด double click เมื่อไหร่เนี่ย การชาร์จก็จะสิ้นสุดลงเนี่ย อย่างตอนนี้สถานะคือไม่ได้ชาร์จแล้ว เห็นไหม กลับเป็นแบตเตอรี่เหมือนเดิม อ่ะ ลองกดหนึ่งครั้งดู ชึ่ง กลับมาชาร์จใหม่หรือเปล่า อ่า นี่ เอาเป็นว่าครับ เวลาที่เราใช้งานจริงๆแล้ว เราไม่ต้องไปกังวลนะว่าการชาร์จไร้สายจะถูกเปิดหรือปิดอยู่ เราแค่แปะแหมะเข้าไปแค่นี้ เดี๋ยว power bank จัดการเองครับ เอาล่ะ รายละเอียดในส่วนด้านบนยังไม่จบครับ เพราะว่าชื่อรุ่นเขามีคำว่าสาย built-in Type C มาให้ใช่ไหม มันก็คือสายถักตรงนี้แหละครับ ที่มีความยาวอยู่ที่ประมาณสัก สิบ เซนติเมตรเห็นจะได้ ความยาวพอเหมาะพอเจาะที่จะอ้อมตัวเครื่องไปชาร์จ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เป็น ยู เอส บี Type C ข้องอครับ แล้ววิธีการเก็บเนี่ยมันคือลักษณะการดูดเข้าไปด้วยช่องที่โดนหนีบเอาไว้ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นแม่เหล็กนะครับ คือนึกว่ามันจะแปะเข้าไปแล้ว มันจะเก็บโดยอัตโนมัติไม่ใช่เนี่ย ผมเอาไปคาที่รูแล้วมันไม่ดูดเข้าไป ต้องกดลงไปเท่านั้น นี่แบบนี้ถึงจะแน่นครับ สายข้องอของเขามีประโยชน์อย่างไร ผมยกตัวอย่างเป็นมือถือ Android สักเครื่องหนึ่งแล้วกันครับ วางประทับเอาไว้แบบนี้ แล้วก็เอาข้องอ Type C มาเสียบจิ้มเข้าไป ชึ้ง นี่ครับ ชาร์จเลยไหม ชาร์จให้เลยไม่ต้องกดเปิดกดปิด เวลาที่สายมันโยงมาเนี่ย มันก็จะงุ้มเว้าโค้งเข้ากับตัว power bank พอดิบพอดีเลย เอาล่ะ เราพูดถึงวิธีการใช้งานไปครบถ้วนแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นการชาร์จไร้สาย ไม่ว่าจะเป็นการชาร์จแบบสาย สะดวกแบบไหนใช้งานได้ตามต้องการเลย หลายๆคนครับคาดหวังว่าอยากจะได้ power bank ที่แบบชาร์จมือถือแล้วชาร์จได้เร็วๆอ่ะ จะต้องใช้วิธีไหนดี ผมเฉลยไว้อันนึงก่อนเลยแล้วกันครับ เนื่องจากว่าเราไม่สามารถวัดค่าได้ก็เลยอ้างอิงจากสเปคที่ผู้ผลิตเขียนมา นั่นก็คือเวลาที่เราใช้ชาร์จผ่านไร้สายเนี่ย เดี๋ยวผมจะแปะแหม่เข้าไปให้ดูอีกครั้งหนึ่ง วิธีการนี้เนี่ยเขาจะปล่อยไฟออกมาได้เร็วสุดอยู่ที่ เจ็ จุดห้า วัตต์เท่านั้นครับ รองรับทั้งในฝั่งของ iPhone แล้วก็ในมือถือ Android ที่มีมาตรฐานชี่ที่มีมาตรฐานการชาร์จไร้สายเป็นของแบรนด์นั้นๆ แต่ความเร็วจะเท่ากันหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับมือถือที่เอามาชาร์จครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปทดสอบให้เห็นด้วยตาเนื้อว่าการชาร์จเร็ว เร็วสุดคือ สามสิบ วัตต์เนี่ย มันจะเร็วเท่านั้นเท่านี้จริงมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราจะวัดค่าด้วยเครื่องนี้ครับ มันสามารถที่จะบอกได้ว่ากระแสไฟที่เป็นโวลต์ที่เป็นแอมป์เนี่ยปล่อยออกมาเท่าไหร่และคำนวณออกมาเป็นวัตต์ เอาล่ะ เราจะมาเริ่มทดสอบจาก Xiaomi รุ่น สิบสอง Pro กันก่อนเลยดีกว่าครับ ตัวเลขที่เราพูดเนี่ยมันคือความเร็วสูงสุดเท่าที่เราเห็นได้ด้วยกล้องนะครับ ซึ่งสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเร็วสุดได้อยู่ที่ ยี่สิบสอง วัตต์นะ ไปต่อกันที่ Redmi Note สิบสี่ ครับ ตัวนี้เนี่ยความเร็วในการชาร์จทำได้สูงสุด ยี่สิบหก วัตต์ครับไปต่อกันที่มือถือ iQOO ซี ไนน์ ครับ ความเร็วสูงสุดเท่าที่ทำได้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด วัตต์ แล้วมาดูกันที่ Nubia Neo สอง กันบ้างดีกว่าครับ ความเร็วสูงสุดเท่าที่ทำได้ ยี่สิบสี่ วัตต์ครับ ไปต่อกันที่ Huawei Nova ความเร็วสูงสุดเท่าที่ทำได้เนี่ยอยู่ที่ สิบแปด วัตต์ครับ คราวนี้เรามาดูพระเอกกันบ้างดีกว่านะ ด้วยความที่ว่า power bank ถูกออกแบบมาให้ใช้กับพวก iDevice เป็นหลัก เพราะฉะนั้นเราเอาตัวเทพมาเลยครับ นี่คือ iPhone สิบหก Pro Max ความเร็วในการชาร์จทำได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปด วัตต์ ซึ่งนับได้ว่ารองรับการชาร์จเร็วและเร็วมากที่สุดในบรรดามือถือที่เราได้เอามาทดสอบในคลิปนี้เลย และวิธีการใช้งานหนึ่งนะครับที่ผมมองว่าเอออันนี้ work ได้ใช้แน่ๆก็คือเราจะนำเอามือถือของเราเนี่ยเอาไปแปะกับ power bank เป็นแนวนอนครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ชาร์จเร็วเนี่ยก็ให้เราลากสาย Type C built in เอามาเสียบเข้ากับ iPhone ที่เราได้แปะแหมะเอาไว้ครับ วิธีการนี้เนี่ยตัวเครื่องตัว power bank เขาจะไม่สับสนนะว่าจะต้องชาร์จอันไหนดี เพราะเขาจะเลือกเอาวิธีที่เร็วที่สุด นั่นคือการจ่ายไฟไปที่สาย Type C ที่คุณเพิ่งเสียบมาตะกี้เนี่ยแหละครับ และด้วยความที่ว่าผมเองก็อยากรู้ว่าโปรโตคอลการชาร์จเร็วของมือถือแต่ละแบรนด์เนี่ยรองรับมากน้อยแค่ไหน การที่เราจะทดสอบมือถือทุกรุ่นบนโลกใบนี้อาจจะยากไปครับ มันคือเครื่องที่สามารถบอกได้คร่าวๆว่ารองรับกับเทคโนโลยีชาร์จไวแบบไหนบ้าง เริ่มต้นตั้งแต่ power bank รุ่นนี้เรารู้อยู่แล้วว่าสร้างมาสำหรับอุปกรณ์ Apple เพราะฉะนั้นรองรับอยู่แล้วครับ รวมไปถึงครับเทคโนโลยีจากสมาร์ทโฟนชั้นนำไม่ว่าจะเป็น Samsung Huawei แต่ถ้าเกิดว่าเป็นมือถือรุ่นทั่วๆไปนะครับที่เราจับต้องได้ในราคากลางๆ ก็อาจจะรองรับเป็นเทคโนโลยี Quick Charge สองจุดศูนย์ Quick Charge สามจุดศูนย์ ในระดับ สิบสอง โวลต์เลยครับ รวมไปถึงครับเทคโนโลยีที่แพร่หลายมากๆ นั่นก็คือการชาร์จผ่านโปรโตคอล พี ดี หรือว่า Power Delivery รุ่นนี้รองรับเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ ครับ อย่างที่ Power Bank ได้ระบุเอาไว้ว่าชาร์จเร็วเต็มที่ สามสิบ วัตต์ เพราะฉะนั้นมือถือที่มีโปรโตคอลนี้ก็จะชาร์จเร็วอยู่ในระดับเกือบ สามสิบ วัตต์ ตามที่เราได้เห็นในการทดสอบเมื่อสักครู่นี้นะครับ เทคโนโลยี VOOC Charge Dash Charge Warp Charge รวมไปถึง Super VOOC Charge ที่จะอยู่ในมือถือเรือธงของ Oppo ด้วย ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนจาก Realme รวมไปถึง OnePlus เนี่ย อันนี้ก็ไม่รองรับครับ แต่ไอ้คำว่าไม่ได้รองรับเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะใช้กับ Power Bank นี้ไม่ได้เลยนะ แค่จะบอกว่ามันจะชาร์จไม่ไวครับ แค่นั้นแหละ เอาล่ะหลังจากที่เราได้ไปเห็นกันแล้วนะครับว่าความเร็วในการชาร์จนั้นตรงตามที่คุณคาดหวังเอาไว้หรือเปล่านะครับ เครื่องวัดค่าตรงนี้เนี่ยมันมีความคลาดเคลื่อนอยู่ประมาณหนึ่ง เพราะฉะนั้นตัวเลขมันอาจจะไม่ได้ สามสิบ วัตต์เป๊ะๆตลอดเวลาหรอก แต่เอาเป็นว่าเราคร่าวๆได้ว่าเอ้ยชาร์จเร็วและเร็วจริงๆ เอาล่ะคราวนี้เรามาพูดถึงความยืดหยุ่นในการใช้งาน ตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการเอาสาย ยู เอส บี Type C คาไว้หนึ่งเส้น แล้วก็สายด้านบนที่เป็น Type C เหมือนกันเนี่ยถอดออกมา แล้วก็อย่าลืมนะว่าตัว power bank สามารถชาร์จไร้สายได้อีกหนึ่งรูปแบบ โดยเริ่มจากในฝั่ง iPhone นะครับ แปะแหม่เข้าไป ชึ่ง ขึ้นสถานะกำลังชาร์จแบบนี้ อันดับต่อมานะครับก็จะเป็นการชาร์จหูฟังแล้วกัน ในที่นี้จะเป็นการเสียบเข้ากับนาฬิกาสมาร์ทวอชอะไรก็ตามแต่ไฟจ่ายออกมากำลังชาร์จเห็นไหม คราวนี้ครับมาดูกันที่อุปกรณ์สุดท้ายครับณวันนี้เนี่ยคนที่เขาทำงานด้านโซเชียลมีเดียเนี่ยเขาไม่ได้มีมือถือแค่เครื่องเดียวแล้ว เพราะฉะนั้นชาร์จ iPhone ด้วยชาร์จ Android ด้วย แต่มีเรื่องหนึ่งนะที่คุณจะต้องรู้ก็คือทุกๆ ครั้งที่เราถอดหรือเสียบอุปกรณ์ใดเข้าไปเนี่ย สมมุติว่าผมถอดหูฟังออกนะ power bank เนี่ยเขาจะมีการหยุดจ่ายไฟแป๊บหนึ่งและจ่ายไฟเข้าไปใหม่ อ่ะ คราวนี้ใน Android เนี่ยขึ้นว่าชาร์จอยู่ใช่ไหมผมลองถอด iPhone ออกปั๊บไม่หยุดนะยังจ่ายไฟอยู่ อ่ะลองเอา iPhone กลับไปชาร์จอยู่เอาแต่พอเสียบเป็น ยู เอส บี Type C ปุ๊บเขาปลดไฟออก แล้วก็ค่อยจ่ายเข้าไปใหม่อีกรอบหนึ่ง อันนี้คือแค่ข้อควรรู้ครับ ไม่ได้บอกว่าดีไม่ดีนะ สิ่งหนึ่งเลยที่เขาอยากจะให้ย้ำนั่นคือชาร์จปลอดภัยด้วย Anker Active Shield สองจุดศูนย์ เป็นการวัดอุณหภูมิแบตเตอรี่ขณะชาร์จไฟครับ ป้องกันแบตเตอรี่ร้อน ป้องกันไฟเกิน ป้องกันไฟกระชาก เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราเสียบ power bank เข้ากับอุปกรณ์ใดก็ตามแต่ มั่นใจได้ว่าอุปกรณ์จะไม่ได้รับความเสียหายจากการชาร์จด้วย power bank Anker ครับ เรื่องของราคาที่คุณต้องรู้และก็ตัดสินใจกันเอาเองได้เลยว่าถ้าจะต้องจ่ายเท่านี้ ฟีเจอร์เท่านี้โอเคไหม ในหน้าร้านค้า Official Store นะครับของแบรนด์เขาเลยเนี่ยเขาตั้งขายไว้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ผมแอบไปเห็นแบบแวบๆแวบๆว่าเขามีโปรโมชั่นตลอดเวลาเลยครับ บางช่วงราคาเท่านี้ บางช่วงราคาเท่านี้ ช่วงเทศกาลการขายก็จะลดลงไปมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นอยากรู้ว่าตอนนี้ขายเท่าไหร่แน่ เข้าไปได้เลยครับที่ลิงก์ใต้คลิปหรือไม่ก็ตะกร้าใน YouTube ลอยไปลอยมาอยู่ที่ซ้ายมือด้านล่างคลิป ไปให้ถูกร้านไปให้ถูกช่องทาง เพราะถ้าซื้อถูกร้านซื้อกับศูนย์ไทย คุณจะได้การรับประกันไปเลยครับ สิบแปด เดือนเต็มๆ เอาเป็นว่าทิ้งท้ายประมาณนี้ใครที่มีคำถามส่วนใดสงสัยเพิ่มเติม หรือดูแล้วไม่มีคำถามเลยว่ะโห คุณนิวนี่ทำข้อมูลมาครบถ้วนจริง ๆ ไม่มีจุดเว้าจุดโบให้แบบสงสัย พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับว่าสุดยอด เอาเป็นว่าคลิปนี้ลาเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปนี้จนจบ ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ